สวัสดีครับ คลิปนี้มากันแบบสบายๆ ชิลๆนะครับ ไม่ต้องมีความรู้อะไรหนักมากมาย คลิปนี้เนี่ยอยากจะมาแนะนำนะครับ หรือป้ายยาหนังสือที่ผมรู้สึกว่าชอบมากที่สุดในปี 2023 ที่ผ่านมา มันจะมีหนังสือเล่มไหนบ้างที่ผมอ่านในช่วงปี 2023 แล้วมันก็ส่งผลกระทบต่อชีวิตผมอย่างมากๆนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันครับ ก่อนที่จะไปเริ่มคลิปเนี่ยก็พูดกันแบบตรงไปตรงมาเลยนะครับ ว่าปี 2023 เป็นปีที่ผมได้ผ่านพ้นอะไรหลายอย่างมาเยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเจ็บปวดเกี่ยวกับเรื่องของความรัก เรื่องของการจัดการเวลา เรื่องของการเผชิญกับความไม่มั่นใจในตัวเอง จากคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองมากๆ กลายเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง แล้วเมื่อปีที่ผ่านมาก็กลับกลายเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองเหมือนเดิมนะครับ คืออยู่ดีๆ self-esteem มันร่วงลง ฉะนั้นเนี่ยมันเลยเป็นปีแห่งการต่อสู้กับตัวเองเยอะมากๆ ในปีที่ผ่านมา แล้วก็มีเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิต ซึ่งอาจจะได้เล่าในคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าหนังสือแต่ละเล่มหรือพอดแคสต์แต่ละตอนเนี่ยนะครับ ทุกๆครั้งที่เราหยิบมันขึ้นมาอ่าน ในช่วงระยะเวลาที่เราอ่านหนังสือเล่มนั้นอยู่ มันมักจะเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างในชีวิตอยู่นะครับ มันอาจจะอยู่ในช่วง moment ใด moment หนึ่งของชีวิตเรานะครับ แล้วมีหนังสือเล่มนั้นเข้ามาเกี่ยวพันในช่วง moment นั้นพอดี แล้วพอเวลามันผ่านไปเนาะ แล้วเราหยิบหนังสือเล่มนั้นกลับมาอ่านอีกครั้งหนึ่งเราก็จะ remind ถึงเหตุการณ์เดิมๆที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีต จากหนังสือเล่มนั้นที่เราหยิบขึ้นมา เพราะว่ามันเคยอยู่กับเราในช่วงเวลานั้น มันก็เหมือนกับเราฟังเพลงเก่าๆนะครับ เรากลับไปฟังเพลงเก่าๆ แล้วก็จะ remind ถึงอดีต หนังสือแต่ละเล่มที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้มันก็จะ remind เหตุการณ์บางอย่างกลับมาหาผมเช่นเดียวกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่หนังสือเล่มแรกนะครับที่ผมอ่านแล้วมันเปลี่ยนแปลงชีวิตผมไปเยอะมากๆ ก็คือหนังสือเล่มดังอย่าง Good Wife Good Life ค่อนข้างที่จะกล้าพูดนะครับว่า Good Wife Good Life เนี่ยนะครับเป็นอีกหนึ่งหนังสือที่เปลี่ยนแปลงชีวิตผมไปอย่างมหาศาลนะครับ ในช่วงที่ผมเริ่มต้นอ่านหนังสือเล่มนี้อยู่เนี่ยนะครับ มันอยู่ในช่วงระยะเวลาที่ผมสูญเสียหลายๆสิ่งอยู่ณตอนนั้น ถ้าเกิดจะไม่ผิดผมอ่านในช่วงต้นปีของ 2023 น่าจะเป็นช่วงมกราหรือกุมภาเนี่ยแหละ ซึ่งก่อนจะมกราหรือกุมภาปี 2023 นะครับ ย้อนกลับไปวันที่ 15 กันยาปี 2022 ผมได้สูญเสียคุณพ่อไป แล้วก็เป็นการสูญเสียที่ผมบอกตรงๆว่ามันส่งผลกระทบต่อชีวิตผมมากๆ กับหลายๆอย่างหลายๆด้านเลยนะ ผมต้องผลักดันตัวเองนะครับให้ขึ้นมาหาเงินหางานเลี้ยงดูตัวเองมากกว่าเดิม แล้วก็ส่งผลกระทบต่อจิตใจของผมมากๆ เพราะว่าพูดตรงๆว่าพ่อเป็นอีกหนึ่งคนที่เหมือนกับเป็นแรงพุชเล็กๆบางอย่างที่เราอยากจะ ทำชีวิตตัวเองให้มันประสบความสำเร็จในอดีตเนี่ยนะครับคือผมพ่อและก็แม่เนี่ยเจอปัญหาอะไรมาเยอะมากซึ่งผมอยากจะรีบสำเร็จเพื่อที่จะมาดูแลเขาเพราะว่าเขาเหนื่อยมากและเขาเจอปัญหาหลายสิ่งมากนะครับถ้าเกิดเล่าย่อๆนะตอนเด็กๆคือพ่อทำธุรกิจแล้วก็ธุรกิจล้มละลายจนต้องหนีไปอยู่ที่อื่นพอหนีไปอยู่ที่อื่นเหมือนชีวิตจะดีขึ้นก็เกิดเหตุการณ์หนึ่งก็คือพ่อโดนจับเพราะว่าก่อนหน้านั้นเขาเปิดบริษัทเนาะแล้วมันก็ล้มละลายแล้วมันก็มีการกู้เงินอะไรต่างๆนะครับเป็นคดีเช็คเด้งพ่อก็โดนจับนะครับแล้วพอพ่อออกมาจากเรือนจำติดอยู่ไม่นานครับ6เดือนก็กลับมาทำงานปกติชีวิตเหมือนจะดีขึ้นแต่ก็โดนโควิดแล้วพอโดนโควิดเสร็จปุ๊บก็ต้องย้ายจากการอยู่ที่ต่างจังหวัดกลับเข้ามาอยู่แถวนนทบุรีก็พอมาอยู่นนทบุรีสักพักหนึ่งนะครับเหมือนชีวิตจะดีขึ้นอีกพ่อก็เสียไปคืออันนี้เป็น detail ย่อๆนะครับเป็น bullet point ย่อๆของเหตุการณ์ในชีวิตผมซึ่งถ้าเกิดลง deep detail เนี่ยมันมี detail อีกหลายอย่างมากครับที่มันชวนปวดหัวมันชวนหงุดหงิดมันชวนเศร้ามันชวนเครียดเยอะมากๆนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเราลง detail กันจริงๆเนี่ยนะครับผมสามารถพูดแล้วก็ทำออกมาเป็นทอล์กโชว์ได้เลยนะ โอเคป่ะฉะนั้นเนี่ยมันมีเหตุการณ์หลายอย่างมากครับที่ผมผ่านมากับพ่อกับแม่แล้วผมก็มีความรู้สึกว่าผมอยากจะทำให้ชีวิตครอบครัวของเรามันดีขึ้นกว่านี้จังจนผมเริ่มหารายได้จากสิ่งที่ผมชอบได้ทุกอย่างมันกำลังจะดีครับการงานของพ่อกำลังไปได้ดีการงานของแม่ก็กำลังไปได้ดีการงานของผมก็กำลังไปได้ดีสุดท้ายมันก็มาสะดุดตรงที่พ่อเสียแล้วพอพ่อเสียเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับมันก็เกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นกับผมอีกก็คือหลังจากนั้นไม่นานผมก็ broken heart นะครับอกหักกับคนคนหนึ่งคือรู้สึกว่ามัน fail มันดิ่งกับคนคนนั้นไปเยอะมากๆมันเลยเป็นเหมือน2เหตุการณ์ที่มันทะลุทะลวงผมให้ผมเจอกับปัญหาอะไรหลายอย่างเยอะมากในระยะเวลาที่มันติดต่อกันนะครับพ่อผมเสียช่วงประมาณวันที่15 กันยาหลังจากนั้นอีกประมาณ 2-3 เดือนผมก็อกหักต่อแล้วมันเหมือนกับพอระยะเวลามันเกิดติดต่อกันต่อเนื่องแบบมากๆครับหัวจิตหัวใจผมเนี่ยมันเลยพังทลาย self-esteem อะไรต่างๆมันเลยแบบลดฮวบแต่ก็เป็นหนังสือเล่มนี้นี่แหละ Good Wife Good Life มาช่วยผมทำให้ผมเห็นคุณค่าอะไรบางอย่างในชีวิตเพิ่มมากยิ่งขึ้นทำให้ผมได้เข้าใจอะไรบางอย่างกับชีวิตมากยิ่งขึ้นทำให้ผมได้เรียนรู้ว่าณตอนนั้นอ่ะพอผม fail กับทุกอย่างหน้าที่การงานผมก็ drop ลงคือผมไม่อยากทำงานผมอยากอยู่เฉยๆผมไม่อยากทำอะไรเลยผมไม่อยากอยู่นิ่งๆผมหมด passion กับทุกสิ่งทุกอย่างผมไม่อยากจะทำเพจ Facebook ผมไม่อยากจะทำ YouTube ผมไม่อยากจะรับงานข้างนอกผมไม่อยากทำอะไรเลยผมอยากอยู่นิ่งๆเฉยๆไม่อยากจะทำอะไรเลยแบบจริงๆแล้วก็ติดวนกับความคิดลบๆความรู้สึกแย่ๆกับตัวเองจนผมได้อ่านหนังสือเล่มนี้นะครับหนังสือเล่มนี้นี่ มันเข้ามาช่วยทำให้ผมได้ทำความเข้าใจว่าถ้าเกิดเราอยากมีชีวิตที่กลับไปดีเหมือนเดิมไม่ได้นั่งทุกข์นั่งเศร้าอะไรอยู่ณตอนนี้นะเราควรจะเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมอะไรบางอย่างเราควรจะเปลี่ยนแปลงการกระทำอะไรบางอย่างเราควรจะเปลี่ยนมุมมองอะไรบางอย่างเพื่อให้ชีวิตมันดำเนินต่อไปได้สิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากๆในหนังสือเล่มนี้ก็คือหนังสือเล่มนี้จะพูดถึงเรื่องของพลังงานหรือคลื่นของความสุขหนังสือเล่มนี้มันมีประเด็นหนึ่งที่ผมชอบมากๆในหนังสือเล่มนี้ก็คือถ้าเกิดเรารักษาพลังงานหรือคลื่นพลังงานของเราเนี่ยให้มันสูงเข้าไว้เนี่ยนะครับก็คือรักษาความสุขรักษาความ happy รักษาพลังงานดีๆเอาไว้พลังงานดีๆแบบเนี้ยนะครับที่ผมกำลังส่งมอบให้กับทุกคนอยู่เนี่ยรักษามันเอาไว้อยู่ตลอดมันก็มีแนวโน้มว่าชีวิตเราจะดีขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเรามีพลังงานที่สูงเรามีพลังงานที่ดีเมื่อพลังงานดีกำลังใจดีการกระทำอะไรบางอย่างก็ดีเวลาเราทำงานเราก็ทำได้เต็มที่เวลาเราสนุกกับเพื่อนแล้วก็สนุกได้เต็มที่เวลาเราเข้าสังคมแล้วก็เข้าได้เต็มที่แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเรามีแต่ความคิดลบๆเหมือนกับช่วงที่ self-esteem ผมต่ำถ้าเกิดผมยังทำอย่างนั้นอยู่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือชีวิตผมก็จะหม่นหมองไปเรื่อยๆโดยที่ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยหนังสือเล่มนี้มันมาช่วยดึงผมขึ้นมาจากหุบเหวของความล้มเหลวบางอย่างของความ fail อะไรบางอย่างในชีวิตให้ผมกลับขึ้นมามีสติแล้วก็กลับมาพยายามทำให้ตัวเองอยู่ในสภาพแวดล้อมอยู่ในผู้คนที่มีพลังงานดีๆส่งให้กับผมเพื่อที่ผมจะได้รับสิ่งนั้นแล้วก็มีกำลังใจมีกำลังกายมีกำลังความสุขในการทำสิ่งอื่นๆเพื่อส่งพลังงานดีๆให้กับคนอื่นอันนี้เลยเป็นอีกหนึ่งหนังสือที่เปลี่ยนชีวิตผมมากๆในปี 2023 นะครับแล้วก็ถ้าหากถามว่าหนังสือเล่มนี้หายไปไหนถ้าเกิดสมมุติว่าใครได้ติดตามผมแบบจริงๆจังๆนะครับดูทุกคลิปเนี่ยก็จะได้เห็นว่าช่วงปี 2023 นะครับประมาณกลางๆปีที่ผ่านมาไฟไหม้บ้านครับบ้านผมไฟไหม้หนังสือเล่มนี้ก็ไปกับไฟแล้วกลายเป็นเชื้อเพลิงแล้วนะครับแต่ว่าโชคดีที่มันไหม้แค่ห้องผมนะครับมันไม่ได้ไหม้ทั้งหลังเนาะเห็นไหมว่ามันมีเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตผมเยอะมากๆแล้วผมก็หวังว่าผมน่าจะได้ถ่ายทอดเรื่องราวเหล่านี้ให้กับทุกๆคนได้ฟังในคลิปถัดๆไปนะครับฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นหนังสือเล่มแรกที่ผมอ่านแล้วมันก็เปลี่ยนชีวิตผมในปี 2023 ต่อมาครับเล่มที่2วินี่เพิ่งหมดไปเล่มแรกเองนะเนี่ยนะครับโม้ยาวมากเล่มที่2คือเล่มนี้ครับรักกันได้จริงด้วยบางสิ่งที่ไม่ใช่รักหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสืออีกหนึ่งเล่มที่ผมชอบมากๆจำได้ไหมครับว่าช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ผมตกอยู่ในหุบเหว ของ self-esteem ที่ต่ำหุบเหวของความผิดหวังอะไรหลายๆอย่างทำให้ผมไม่อยากทำอะไรเลยจน Good Wife Good Life มาดึงผมขึ้นแล้วพอ Good Wife Good Life มาดึงผมขึ้นใช่ปะมันเหมือนจะดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างดีขึ้น ประมาณหนึ่ง แล้ว พอมันมาถึงช่วงกลางปี 2023 บ้านก็ไฟไหม้พอบ้านไฟไหม้ แม่งตกไปเหมือนเดิมครับ <laughs> มันตกไปเหมือนเดิมนะครับมันรู้สึกว่าอะไรนักหนาวะคือกูเพิ่งจะแบบขึ้นมาพ้นจากหุบเหวนั้น แต่พอฉันเดินไปได้นิดนึงมันมีหุบเหวใหม่มาให้ตกอีกแล้วเหรอวะกูเหนื่อยที่จะแบบปีนทะยานขึ้นมาแล้วนะเว้ย แล้วหนังสือเล่มนี้เนี่ยแหละครับก็มาดึงผมขึ้นต่อจากหุบเหวที่ผมตกลงไปครั้งที่2ช่วงที่ผมตกไปครั้งที่2เนี่ยนะครับมันเป็นช่วงระยะเวลาที่ ผมทุกข์ใจกับตัวเองหนักมากๆนะครับจากเดิมใช่ไหมเราความมั่นใจต่ำลงพอเราความมั่นใจต่ำลงเราก็ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงจะทำอะไรไม่อยากจะทำอะไรแล้วพอเหมือนเราจะฮึดกลับขึ้นมาได้อีกรอบหนึ่งนะครับเราก็โดนเตะตัดขาโดยการที่บ้านไฟไหม้อีกนะครับมันก็เลยยิ่งทำให้รู้สึกว่าทำไมชีวิตมันต้องอะไรกับกูขนาดนั้นวะทำไมมันต้องแบบมีเรื่องราวอะไรมากมายเกิดขึ้นกับชีวิตเราเยอะขนาดนี้มันเลยเกิดสิ่งสิ่งหนึ่งขึ้นมาในชีวิตครับคือผมกลายเป็นคนที่ยึดติดกับความสำเร็จเดิมๆในอดีตทุกคนลองฟังสิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้นะครับช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ก่อนที่จะพ่อเสีย self-esteem ผมสูงมากแต่พอพ่อเสียพอผมอกหัก self-esteem ผมต่ำลงหมด passion กับทุกอย่างแล้วพอมันจะดีขึ้นก็มีบ้านไฟไหม้ทำให้ผม fail กับชีวิตหนักลงมากกว่าเดิมสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือผมไม่ต้องการให้ตัวเองไปพบเจอกับความล้มเหลวอะไรอีกแล้วในชีวิตผมกลัวความล้มเหลวผมกลัวความผิดหวัง ผมกลัวที่จะต้องได้รับหรือรับรู้อะไรบางอย่างที่มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีผมไม่ต้องการรับรู้เรื่องที่มันแย่ๆอีกแล้วเพราะมันหนักเกินกว่าที่จะรับไหวแล้วมันเลยก่อเกิดมาเป็นความรู้สึกลึกๆภายในใจว่าผมยึดติดกับความสำเร็จเดิมๆผมไม่ต้องการที่จะทำงานเพิ่มมากยิ่งขึ้น เพราะว่าณตอนนั้นนะครับที่ผมเสีย self-esteem ไปผมทิ้งงานผมทิ้งทุกอย่างและพอผมจะเริ่มกลับมาทำงานนะครับสิ่งที่มันตามมาก็คือพอเราทิ้งงานไปเยอะๆเนาะพอเรากลับมาทำเราก็ไม่เก่งเท่าเดิมเราอาจจะมีความสามารถเหมือนเดิมแหละแต่ว่ามันไม่เท่ากับตอนที่เรามีความมั่นใจหรือมาทำ YouTube ทำคอนเทนต์ลง Facebook พอเราทำออกไปยอดแชร์ยอดดูมันไม่ได้เท่าเดิมมันก็บั่นทอนกำลังใจเรามันยิ่งเป็นการตอกย้ำให้ self-esteem ผมต่ำลงมากเรื่อยๆพอ self-esteem ผมต่ำลงมากเรื่อยๆสิ่งที่มันตามมาก็คือผมก็ไม่อยากทำอะไรแล้วเพราะว่าผมไม่ต้องการรับความผิดหวังอีกแล้วมันเลยกลายเป็นจากเดิมที่ผมกำลังจะมีแรงลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างกลับกลายเป็นลงกลับไปนอนเหมือนเดิมไม่อยากทำอะไรแล้วไม่อยากพบเจอกับความผิดหวังแล้วแล้วหนังสือเล่มนี้เนี่ยแหละครับมันมาช่วยผมทำให้ผมเนี่ยหลุดพ้นจากพันธนาการนั้นมันทำให้ผมกลับมาเห็นคุณค่าของชีวิตของตนเองกลับมาเห็นคุณค่าอะไรบางอย่างที่ผมเคยมีและผมเคยลืมมันไปนะครับหนังสือเล่มนี้ชื่อว่ารักกันได้จริงด้วยบางสิ่งที่ไม่ใช่รักนะครับคนเขียนคือพี่ป๊อปศิวพัฒน์นะครับเป็นพี่ชายสุดที่รักของผมเอง นะครับพี่คนนี้เป็นอีกหนึ่งคนนะที่นอกจากเขาจะเขียนหนังสือเล่มนี้ออกมาเนี่ยนะครับคือเขาเขียนหนังสือเล่มนี้ออกมาแล้วหนังสือเล่มนี้มันก็ช่วยผมให้ผมดีมากยิ่งขึ้นแล้วนอกเหนือจากหนังสือของเขามันมาช่วยทำให้ชีวิตผมดีมากยิ่งขึ้นตัวเขาเองเนี่ยนะครับก็ช่วยทำให้ผมดีมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเขารู้ว่าผมไม่โอเคเขารู้ว่าผมแย่คือเรารู้จักกันเป็นการส่วนตัวเขาก็พยายามแนะนำผมพยายามช่วยผมให้ผมดีมากขึ้นเรื่อยๆก็ต้องขอบคุณพี่ป๊อปนะครับที่คอยเอ็นดูคอย support ผมให้ผมกลับมามีแรงมีไฟในการทำงานต่อนะครับก็นั่นแหละครับหนังสือเล่มนี้มันเลยกลายเป็นหนังสือที่มาช่วยผมให้เลิกยึดติดกับความสำเร็จเดิมๆให้กล้าออกไปทำอะไรใหม่ๆให้เห็นคุณค่าของชีวิตตัวเองมากกว่าเดิมถ้าเกิดสมมติว่าใครอ่านคำโปรยข้างหลังเนี่ยนะครับเขาจะบอกเอาไว้นะครับว่าถ้าหากคุณรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองรู้สึกว่าจมอยู่กับปมในชีวิตรู้สึกไม่เป็นที่รักของคนอื่นจัดการกับความรู้สึกได้ยากรู้สึกขัดแย้งในใจบ่อยๆเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นบ่อยๆหรือรู้สึกเคว้งคว้างเดียวดายรู้สึกว่าต้องพึ่งพาบางสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเองอยู่เสมอหรืออยากจะให้ชีวิตเนี่ยมันก้าวไปข้างหน้าแต่ก็ทำไม่ได้เสพติดพฤติกรรมบางอย่างความรู้สึกเหล่านี้มันสามารถแก้ไขได้เมื่อคุณอ่านหนังสือเล่มนี้จบซึ่งผมการันตีว่ามันช่วยได้จริงๆนะครับมันช่วยผมได้จริงๆก็เลยเป็นหนังสืออีกหนึ่งเล่มนะครับที่มีผลกระทบต่อชีวิตผมในปี 2023 มากๆต่อมาครับเป็นหนังสือสุดแมสเล่มหนึ่งนะครับที่ดังมานานมากๆแล้วแต่ผมเพิ่งมีโอกาสมาซื้อแล้วอ่านในปีนี้ก็คือหนังสืออย่าง Atomic Habit นะครับหนังสือเล่มนี้นี่เป็นหนังสือที่พูดถึงเรื่องของการที่เราจะทำอะไรบางอย่างแล้วเราอยากจะทำให้มันประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับเราสามารถทำได้โดยการที่ทำสิ่งเล็กๆสะสมกันไปเรื่อยๆแล้ววันหนึ่งมันจะประสบความสำเร็จเองเขาเปรียบเทียบเป็นอย่างนี้นะครับผมชอบมากสมมุติว่ามันมีหินก้อนหนึ่งใหญ่มากผมบอกให้คุณทุบหินก้อนนี้ให้แตกภายใน1ครั้งคุณสามารถทำได้ไหม No way ไม่มีใครสามารถทำได้ถูกต้องปะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณทุบหินติดต่อกันไปเรื่อยๆ99ครั้งแล้วบังเอิญมีใครก็ไม่รู้เดินผ่านมาพอดีมาเห็นคุณทุบหินครั้งที่100ปึ้งแล้วหินแตกคนคนนั้นจะเห็นว่าเชี่ยคนนี้มีพลังวิเศษสามารถทุบหินได้เพียงแค่ครั้งเดียวแล้วแตกทันทีทั้งที่ความเป็นจริงแล้วก่อนที่เขาจะทุบหินแล้วแตกในครั้งเดียวมันคือผลรวมของ99ครั้งที่เขาทุบมาสิ่งนี้หมายความว่ายังไงครับเวลาที่เราเห็นคนที่ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะนักแสดงนักกีฬานักธุรกิจต่างๆนะครับหรืออินฟลูเอนเซอร์ที่ประสบความสำเร็จเนี่ยหลายครั้งเราจะเห็นตอนที่เขาประสบความสำเร็จแล้วแต่เราไม่ได้มองดูเลยว่าผลรวมก่อนหน้านี้ก่อนที่เขาจะประสบความสำเร็จมาเขาสะสมหรือเขาผ่านอะไรมาบ้างหนังสือเล่มนี้จะพูดถึงเรื่องนี้อย่างละเอียดและลึกมากๆโดยที่สำคัญเมื่อคุณอ่านปุ๊บคุณจะมีกำลังใจในการ ดำเนินชีวิตใช้ชีวิตต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าผมเฟลกับชีวิตมาเนาะในปี 2023 เฟลหนักตกหลุมเหวไป 2 ครั้งนะครับพอผมลุกขึ้นมาใหม่เนี่ยนะครับหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่เข้ามาในจังหวะเวลาชีวิตที่พอดีเลยมันก็เลยกลายเป็นว่าหนังสือเล่มนี้มาตบไหล่ผมแล้วก็บอกว่า อยากจะมีชีวิตที่ดีมากกว่านี้ใช่ไหมค่อยๆทำไปนะไม่ต้องรีบร้อนใจเย็นๆมันอาจจะมีล้มเหลวบ้างผิดพลาดบ้างแต่ก็ค่อยๆทำไปแล้วเดี๋ยววันนึงมันจะประสบความสำเร็จเองมันเหมือนกับเพื่อนคนหนึ่งที่แบบว่าเห็นเรากำลังจะลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างแล้วมันเหมือนรู้ background ว่าก่อนหน้านี้เราผ่านอะไรมาบ้างมันก็เลยเดินมาตบไหล่บอกว่าเอ้ยสู้ๆค่อยๆทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะประสบความสำเร็จเองอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับนี่ก็เป็นหนังสืออีกหนึ่งเล่มที่อ่านแล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตแล้วก็มีกำลังใจในการทำอะไรหลายสิ่งเพิ่มมากขึ้นต่อมาครับเป็นหนังสือเบาสมองสบายอารมณ์แต่ความรู้นี่คุณภาพมากนะครับก็คือหนังสืออย่าง Money Mindset นะครับเป็นหนังสือใหม่ของพี่หนุ่มจักรพงศ์นะครับหรือโค้ชหนุ่มหนังสือเล่มนี้จะพูดถึงเรื่องของ mindset ของการใช้เงินนะครับว่าคนแต่ละคนมี mindset ในการใช้เงินอย่างไรบ้างสิ่งที่ผมชอบในหนังสือเล่มนี้นะครับโค้ชหนุ่มเขาเขียนหนังสือเล่มนี้ออกมาไม่ได้เป็นเชิงแบบหนังสือ how to แบบนี้ไม่ได้เป็นเชิงเหมือน Money 101 ไม่ได้เป็นเชิงแบบหนังสือความรู้จ๋าถ้าเกิดว่าใครเคยดู Money on Stage ของโค้ชหนุ่มจะรู้ว่าวิธีการเล่าเรื่องมันสนุกมากหนังสือเล่มนี้มันเหมือนกับเราได้นั่งดูทอล์กโชว์แบบนั้นอยู่มันสนุกแล้วมันก็สบายอารมณ์มากแต่ที่สำคัญก็คือมันทั้งสนุกมันสบายอารมณ์แล้วมันก็ยังได้ความรู้เรื่องของการเงินกลับไปใช้ในชีวิตได้ด้วยมันเป็นความรู้สึกที่แปลกใหม่มากเลยนะสมมติว่าคุณติดนวนิยายใช่ไหมคุณก็จะอยากหยิบหนังสือนวนิยายขึ้นมาอ่านเพื่อตามดูว่าตอนต่อไปหรือหน้าถัดไปต่อจากเนี้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นคุณจะอยากรู้หนังสือเล่มนี้ทำให้ผมมีความรู้สึกอย่างนั้นทั้งที่มันเป็นหนังสือการเงินแต่ว่ามันทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะติดตามว่าบทต่อไปโค้ชหนุ่มจะเล่าเรื่องอะไรวะจะมีวิธีการนำเสนอเรื่องแบบไหนให้เราสนุกแล้วก็ได้ความรู้นะครับมันเลยกลายเป็นหนังสือที่ผมโคตรประทับใจต่อมาครับเป็นหนังสือเล่มสุดท้ายละนะครับที่จะแนะนำในคลิปวิดีโอนี้ก็คือหนังสือฝึกเป็นคนทิ้งให้เป็นหนังสือเล่มนี้นะผมได้อ่านมันในช่วงธันวาจะคาบเกี่ยวมามกราปี 2024 พอดีผมก็เลยขอจัดเป็นหนังสือที่มันอยู่ในปี 2023 ที่ผมอ่านแล้วกันนะครับคือหนังสือเล่มนี้เขาจะพูดถึงเรื่องของการทิ้งครับถ้าเกิดว่าปัจจุบันเนี้ยคุณไม่พอใจกับชีวิตความเป็นอยู่แบบเดิมๆที่คุณเป็นอยู่ในตอนนี้คุณไม่พอใจกับงานที่คุณทำอยู่ในตอนนี้คุณไม่พอใจกับเงินที่คุณได้เป็นค่าตอบแทนอยู่ทุกเดือนถ้าเกิดคุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะมีเงินเดือนที่สูงมากกว่านี้รู้สึกว่าตัวเองน่าจะทำเงินได้มากกว่านี้มันอาจจะถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องทิ้งวิธีเดิมๆที่คุณเคยทำสำเร็จในอดีตแล้วไปลองทำอะไรใหม่ๆในอนาคตสิ่งนี้มันหมายความว่ายังไงถ้าหากว่าตอนนี้คุณอยากจะมีเงินเดือนที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นอยากจะมีหน้าที่การงานที่ดีมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคุณเริ่มเบื่องานเริ่มรู้สึกว่าอยากจะได้เงินมากกว่านี้คุณจะไม่สามารถทำแบบเดิมๆที่คุณเคยทำมาได้ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเคยทำงานนี้แล้วคุณได้เงินเดือนเท่านี้ แต่คุณเริ่มเบื่อมันแล้วอ่ะคุณจะกลับไปทำแบบเดิมไม่ได้คุณต้องทิ้งวิธีนี้ไปเพื่อไปลองวิธีใหม่แล้วมันก็จะได้ผลลัพธ์แบบใหม่ดังนั้นนะครับผมเลยรู้สึกว่าผมชอบแนวคิดนี้มากเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่จริงมากๆผมมีความรู้สึกว่าในช่วงปีที่ผ่านมาผมอยากจะมีชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้นผมอยากจะมีชีวิตทางการงานที่มันก้าวกระโดดกว่าเดิมมากยิ่งขึ้นสิ่งที่ผมต้องทำคืออะไรครับคือการทดลองวิธีการทำงานใหม่ๆทดลองอะไรใหม่ๆจากเดิมที่เคยทำมาเพื่อให้มันได้ผลลัพธ์ใหม่ๆเขาเลยตั้งชื่อหนังสือเล่มนี้ว่าฝึกตัวเองให้เป็นคนทิ้งให้เป็นเพราะเราต้องทิ้งความสำเร็จเดิมๆที่เราเคยยึดติดที่เราเคยทำมาในอดีตเอาไว้ข้างหลังแล้วไปเริ่มทำอะไรใหม่ๆในอนาคตซึ่งมันเข้ามาตรงกับจังหวะชีวิตผมพอดีนะครับก็คือมันกำลังจะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็คือปี 2024 ผมก็เลยได้เป้าหมายที่จะทำในปี 2024 หลังจากที่ผมอ่านหนังสือเล่มนี้นะครับก็คือผมจะทิ้งวิธีการเดิมๆที่ผมเคยทำแล้วมันประสบความสำเร็จในปี 2023 นั่นจึงเป็นเหตุผลครับว่าทำไมปี 2024 ถ้าเกิดสมมติว่าใครตามผมมาตั้งแต่ปี 2023 คุณจะเริ่มเห็นนะครับว่าผมมีการทำคอนเทนต์อะไรบางอย่างที่มันแปลกไปมากกว่าเดิมผมมีการใช้กล้องใหญ่แทนที่จะเป็นกล้องมือถือผมมีการจัดแสงจัดไฟจัดอะไรให้มันน่าดูมากกว่าเดิมเพราะว่าอยากจะทดลองทำอะไรใหม่ๆนั่นจึงเป็นเหตุผลครับว่าทำไมหนังสือเล่มนี้ถึงส่งผลต่อชีวิตของผมในปีที่ผ่านมาเพราะว่ามันมาในช่วงเดือนธันวาพอดีนะครับมันเลยเหมือนกับเข้ากับคอนเซปต์นะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ผมเลยทิ้งวิธีการเก่าๆที่เคยทำแล้วมาเริ่มทำอะไรใหม่ๆในปีนี้นะครับซึ่งอันนี้มันยังช่วงต้นปีอยู่นะมกราถ้าเกิดว่าติดตามผมไปเรื่อยๆนะครับจนจบปีนี้ผมค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าคุณจะค้นพบคอนเทนต์อะไรใหม่ๆคอนเทนต์อะไรแปลกๆที่ผมไม่เคยทำมาก่อนในปี 2023 อย่างแน่นอนนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับยังอุบไว้ก่อนนะว่ามันจะมีคอนเทนต์อะไรเกิดขึ้นมาบ้างมันจะไม่มีแค่คอนเทนต์เรื่องของหนังสืออย่างเดียวละไม่ได้มีคอนเทนต์เรื่องของการพูดอย่างนี้อย่างเดียวละมันจะมีคอนเทนต์อะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นมาในปี 2024 เพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามด้วยนะครับนี่ก็จะเป็นหนังสือ 5 เล่มนะครับที่ผมชอบมากที่สุดในปี 2023 ครับก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับมันจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่ติดตามผมนะครับแล้วก็ชอบเล่มไหนก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะสนับสนุนผมอยากจะ support ผมจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อหนังสือทั้ง 5 เล่มนะครับเอาไว้ข้างใต้ description แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับและถ้าเกิดเป็นไปได้เพื่อที่มันจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมให้ออกมาได้แบบเรื่อยๆเนาะมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับทุกๆคอมเมนต์ที่คุณคอมเมนต์มามันส่งผลแล้วมันก็เป็นกำลังใจต่อผมในการทำคลิปจริงๆนะครับก็อยากจะให้ทำคอนเทนต์แนวไหนเพิ่มเติมพิมพ์มาบอกได้ข้างใต้คอมเมนต์นะครับมาร่วมพูดคุยกันได้นะครับทุกๆคอมเมนต์มันเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปจริงๆนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับแล้วก็หวังว่าเราจะสนิทกันมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าคลิปนี้แชร์เรื่องส่วนตัวไปเยอะมากๆนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ